โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกนี่มีผักสดนะ บุฟเฟ่หัวละร้อยเก้าเก้ามากินกันได้เลยจ้าหัวละร้อยเก้าเก้าหัวละร้อยเก้าเก้านะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกดูดิ โอ้โห ลุก โชติช่วงเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุก มาเลยร้านแคนนาบิดทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองนะจ๊ะแคนนาบิดแคนนาบิดจ้า ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองหัวละร้อยเก้าเก้านะคะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วก็มีอ่า อ่าน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นนะคะ มากินได้เลยกีวีปั่นมะพร้าวปั่นทุเรียนปั่นแอปเปิ้ลเขียวปั่น ลิ้นจี่ปั่นมะม่วงปั่นโกโก้ปั่น กาแฟปั่นชาเขียวปั่นชามะลิอัญชันปั่นชากุหลาบปั่น นะคะโอวัลตินภูเขาไฟปั่นโอ้ยอร่อย มาได้เลยค่ะนี่นี่นี่ไฟลุกเลยไฟลุกเลยคุณผู้ชมเห็นไหมไฟลุกเลย ไฟลุกเลยค่ะไฟลุกเลยน่ากลัวมาก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกเห็นเห็นไฟลุกตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะอู้ หัวละร้อยเก้าเก้าไม่จำกัดเวลากินไม่อั้นกินไม่อ้ำ อืม กินไม่อั้นเลยมาเลยจ้ามาเลยจ้า หัวละร้อยเก้าเก้า ไม่จำกัดเวลากินไม่อั้นนะจ๊ะทั้งน้ำทั้งอาหารกินได้ไม่อั้นน้ำผลไม้ปั่นกินได้ทุกอย่างจ้าหัวละร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้า นี่ไฟลุกเลยไฟลุกเลย นะให้มันเอาอุ้ยควยหล่นควยหล่นตกใจเลยต้องให้มันเอาน้ำมาเติมอีกถุงหนึ่ง นะ เอาน้ำมาเติมอีกถุงหนึ่ง ตกใจเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกน่ากลัวมาก ไฟไหม้บ้านได้เลยนะเนี่ยโอ้โห เอาอะไรที่มันเป็นเชื้อเพลิงออกก่อน <laughs> นี่นี่คุณผู้ชมดูดิ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุก อือหือ น่ากินฝุดฝุดน่ากินฝุดฝุด อืม ก็จู่ๆมันติดขึ้นมาไง แม่งใส่ตั้งกี่ก้อนวะสี่ก้อน ใส่แอลกอฮอล์ตั้งสี่ก้อน เออมันน่าจะมีจานรองนะกระจกมันจะได้ไม่แตก มันไม่เอาจานมาลอง อืม นี่นี่นี่ ฉันน่ะกลัวไฟมันไล่เลียมืออ่ะ นี่นี่คุณผู้ชมนี่ มีปีกไก่ มีน่องไก่นี่กลัวไฟเลียมือไง นี่ น้ำน้อยไปหน่อย น้ำน้อยไปหน่อย ฮะอ่ะเทมาเทมา น้ำมันน้อยไป เนื้อไฟมันเนี่ยกลัวไฟไหม้บ้านที่หลังต้องเอาจานรองมาหน่อย เนี่ยกลัวกระจกมันแตกไง เออ มาแล้วจ้าคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไฟลุกจ้าเนี่ยเขาเติมน้ำแล้วจ้า เมื่อกี้น้ำมันน้อยไป นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวรอมันเดือดหน่อยแล้วก็ใส่ผักสดนี่เลย กูกลัวไฟมันลามมือกูกูไม่กล้าตักเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ไฟมันดับก่อน เนี่ยไฟมันลามขึ้นมาเลยมึงเห็นหรือเปล่าไฟลุกเลยแหละ เนี่ยดูเด็ก กลัวกระจกจะแตกมันไม่รองจานมันต้องเอาจานรองเตามา เดี๋ยวกระจกมันแตกไง นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มากินได้เลยจ้า หัวละร้อยเก้าเก้าหัวละร้อยเก้าเก้าจ้า เอาผักใส่เลยเดี๋ยวไฟมอดเลย อ่ะเอาผักใส่จ้ะอ่ะนี่คุณผู้ชมนี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องใส่ผักเยอะๆใส่มะระ ใส่ใบโหระพามันถึงจะอร่อยเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม มากินได้เลยหัวละร้อยเก้าเก้าหมูตุ๋นขายบุฟเฟ่ เนื้อตุ๋นไก่ตุ๋น น้ำผลไม้ปั่น กินได้เลย อืม อืม ไฟดับแล้ว อืมกระจกแตกก็แบบว่าเสียงอย่างกับกระจกแตก อุ้ยกระจกแตก นี่นี่เส้นหมี่เห็นไหมคะ มีน่องไก่มีปีกไก่ ปีกไก่ นี่นี่นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ อืม กินแล้ว อืม ใส่ผักลงไปแล้วมันจะหวาน มะระ อืมน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ว้าย กินไม่สะดวกเลยกูกลัวไฟลวกหน้ากู ไม่กล้าก้มลงไปไง อ่ะ ใส่จานนี้กินกันแล้วกัน น่องไก่ ปีกไก่บนเนี่ยปีกไก่บน ปีกกลางแพงที่สุด อืม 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 มาได้เลยทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสอง ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ค่ะหัวละร้อยเก้าเก้า กินไม่อั้นเลยไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะ ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองค่ะ